สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ภูกิตตินครับภูกิตตินเอ
อ่า
อ
พาเวลนาเล่นะครับ วันนี้เรามาในบทบาทใหม่นะครับ เรามาเป็นนักแสดงสิงสาลาตายแล้วและหนูก็มี
ใช่แล้ว
nickname ใหม่ชื่อว่าอะไรนะ
คือผมเนี่ยไปเห็นคำศัพท์ที่หลังจากปล่อย อี พี หนึ่งสิงสาราตายไป
ครับผม
เขาเรดาร์พังกันหมดสำหรับสาววายเออผมก็เลยได้คำศัพท์ใหม่มาก็คือผมเนี่ยเป็นหมวยคนเซะ
สาววายได้แล้วพัง อ่าฮะ อ่า
แม่คนสวย ก็เลยจัดเต็มมาให้เลยวันนี้คนสวยพอไหมจ๊ะ
คน คนสวยจริง เหมือนท่าน ซี อี โอ คุณเอสโซลาริสเลย
<laughs>
<laughs> แล้วพี่ล่ะ แล้วพี่ล่ะพี่พี่ยังไงดี
คุณก็ต้องเป็นเค้กไงผมเป็นเมะแล้วเออ
อ่าแล้วถ้าเป็นเคสแล้วต้องเป็นยังไงดี
โคกล้ามเตะ
อ่า โคกล้ามเตะเคกล้ามโตแล้วกัน
เออ <laughs>
ได้เลย
ได้ใช่ไหมตอนนี้ต้องมาแนวนี้เลย way นี้เลยเรียกว่าแบบเซลล์กัน
ใช่เพราะว่าเราฉีกจากทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนงงกันหมด
เอาเป็นเวส่วนผู้บริโภคแล้วกัน
เรียกว่าไม่ตามใจ
<laughs> ถูกคุณต้องลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวคุณจะติดใจนะจ๊ะ
กลุ่มนิชกลุ่มนิช
อ่ะเอาเรื่องซีรีส์ก่อนเลยคือฮามากทุกคนชมมากแบบโอ้โหต้องดูสนุกอ่าน
ครับผม
feedback แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ผมนั่งไล่ตั้งแต่วันที่มัน on air วันแรกคือวันฮาโลวีนที่ปล่อยผีกันไปวันนั้น หลังจากนั้นผมไปนั่งแบบดูในทวิตอย่างเดียวแบบรีนั่งคอมเมนต์อะไรกับแฟนๆเอาจริงดีใจครับที่ผลงานที่เราตั้งใจทำกันมาแบบ
อ่ะ
สามสิบหกคิวแล้วแบบที่จริงมากกว่านั้นเยอะเพราะว่าเราเตรียมการกันมาแบบนานมาก
มากกว่านั้น สองปีแล้วสองปีแล้ว
ก็ออกสู่สาธารณชนแล้วมีแบบคนนอกคนต่างๆมามุงแล้วก็มาเอาจริงแค่แค่พวกเขาอ่ะเข้ามาดูซีรีส์ของเราเยอะขนาดนี้เราก็ดีใจแล้ว แล้วแล้วยังมี
สุด
feedback ที่ไปในด้านที่ดีแล้วก็ แล้วก็มี <laughs>
ๆก็มองก็เออ
เอออยากมองหน้ากันนะดิเออ
ผิดอะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะ
ก็นอกนอกจากที่มีแบบกระแสตอบรับที่แบบมากมายแล้วยังแบบ
ครับ
สะท้อนมาในหลากหลายมุมว่าแบบเฮ้ย production เนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วก็มีแบบแต่งหน้าผีน่ากลัวมากต่างๆก็เอาจริงเราดีใจแทนทีมงานเบื้องหลังด้วยครับที่เขาก็เอาจริงเขาเต็มที่แบบเต็มที่สุดๆเราก็
อ่า สุดๆทุกคน บอกเลยว่าเขาเรียกว่า feedback เนี่ยของเรื่องนี้ทำให้เราแบบเอาจริงแบบใจฟูนะ
ได้เออได้
เพราะว่าทีมงานทุกคนเขาเขาเขาก็เห็นกันแล้วแล้วเขาก็แบบดีใจมากๆที่ผลงานของเขาที่เขาพยายามทำมาตลอดประมาณเกือบปีกว่าๆเนี่ยมันออกมาดีมาก
โหแบบทีมพ็อปทีมนักแสดงต่างๆทุกคนคือแบบเต็มที่กันมากก็ดีใจแทนพวกเขาแล้วเราก็จะเรามีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะพาเรื่องนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดเหมือนกันครับ
ๆอ่า
เราก็เลยจะ spoil ว่าต่อต่อไปจะมีอะไรบ้าง
อี พี สองเมื่อวานเพิ่ง on ไปเราก็เราก็ฮอปกันไปแล้วนะ <laughs> เมื่อวาน
ก็มีแบบอะไรของมึงอะไร
เออมันหยิกกงหยิกแก้มมันโถ
feel นี้เบาๆ
มัมหมี่โอ้โหมาทวงคืนแก้มน้องทูบด้วย
อ่า
สารวัตรดึงยืดหมดแล้วเนี่ย
อยู่ที่ผม
เออ
ก็เรียกก็เรียกว่ากราฟจะเป็นกราฟ ขึ้นแล้วหลังจากนี้
คือหลังจากนี้ตอนนี้เนี่ยน้องทูบเขาได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาทางวิญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะเข้ามาช่วยคุณสารวัตร
อ่า
สืบคดีแล้วอืม
หลังจากนั้นก็จะเป็นที่ปรึกษาทางใจเร็วๆนี้ coming soon เอ๊ะหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ หัว
ความพีคมันจะมาตอนไหนพีคกว่านี้อีกมันจะมาตอนไหน
อี พี หน้าเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอดู อี พี หน้าคุณจะได้เห็นถึง คำว่าสิงสาลาตายจริงๆ
เนอ
เพราะว่า อี พี สองเนี่ยผมบอกแล้วว่า เราเนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณฮอปให้คุณแบบ อุ้ยจิกหมอนขาดแต่ว่า
นี่ฟินอยู่แบบฟินแบบฟินเกินตาม
ฟินสุดๆ
พอดีพอดีผมพอดีอยู่งาน
คนอื่นฟินตาม
TikTok ผมก็เลยเลื่อน TikTok ไปเมื่อเช้าเห็นคนนั่งแบบ
อ่าเออเออใช่
เขาจริงหมอนเหรอ
เออจิกหมอนอยู่
ใช่
เขาตบหมอนในบางคนอ่ะ
<laughs> นั่นแหละครับบอกเลยว่า อี พี ต่อไปเนี่ยเป็น อี พี ที่เราเอาจริงมากๆแล้วทุกคนจะได้เจอกับคำว่าสยองขวัญของจริง
เฮ้ย บิวมาแรงมาก
เออมันน่ากลัวมากมันน่ากลัวจริง
อ่า
ผมแอบไปดูผมยังปิดตาดูอ่ะ
นี่นี่เขาแบบ
แต่คุณกลัวผีไง
ก็ใช่ไง
นี่เขาชวนขนาดนี้แล้วเราต้องหน่อยไหม
ผมก็เอ่อไม่มีอะไรมากเวลาน้องผู้เขากลัวผี สารวัตรก็ต้องมาโอบต้องมาปลอบเพราะฉะนั้นก็คุณก็จะได้เห็นอีกมุมที่เป็นมุมแบบว่า
อืม ปกป้องเออ
ปกป้องผัวฆ่าใครอย่าแตะนะ feel นี้
โอ้ เย่เย่
feel นี้ feel นี้
เอ อ อ่าฮะอ่ะพี่เอางี้ดีกว่า อี พี สามใช่ป่ะอันนี้ได้ อี พี สามขอแบบสามคำของ อี พี สามเลยดีกว่า
อ่า
ให้ทุกคนแบบว่านับวันรอเลย
สามคำ ผีทั้งตอน
ผีทั้งตอน
เออ
ผีไม่มัว
ว้า
<laughs> What
อันนี้จริง
เอ้าก็ผีที่มาไม่เป็นผีไม่มัวไง
<laughs> เออ
เออสามคำนี้เลยพี่ว่าป่านนี้คือทุกคนแบบว่าอยากดูแล้ว
อยากดูแล้วบอกเลยว่าคุณหาหาคู่ดูไว้ด้วยก็ดีหรือหาเพื่อนดูเพราะว่า
วาย
ดูคนเดียวไม่ได้เลย
มันน่ากลัวเกินคนเดียวเนี่ยมันอาจจะ อาจจะมีคนมานั่งข้างไม่รู้ตัว
กลัวอยู่คนเดียวหรือเปล่ากลัวอยู่คนเดียวหรือเปล่าชวนแบบ
เออ หนูเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าหนูบิ้วไว้เยอะ
เออ
แต่หนูกลัวผีมากๆไงคนเขาอาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้น
เอาผมรู้ใจมัมหมี่ผมรู้ใจมัมหมี่ทุกคนมัมหมี่เขาชอบบอกว่าโอ้ผมกลัวผีแต่ก็มีสารวัตรอยู่ข้างๆมัมหมี่เขาไม่มี
แล้วเขาอาจจะบอกแค่นี้หรอ ก็เขาเจอแต่ผีไม่มัว
ไม่แต่เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูด้วยกันใช่ไหม
<laughs>
อี พี สามเพราะว่าน้องกลัวเนี่ย
แน่นอน
อีพีสามเนี่ยคุณก็ต้องมาปกป้องผม
ก็คือ
แน่นอน
ไม่งั้นเนี่ยผมจะกรี๊ด
เฮ้ยเลยเหรอ
<laughs>
อ่ะปีหน้าเราจะเห็นอะไรของ พูห์ พาเวลอีกบ้างคะ
ปีหน้าแหละครับปีหน้าคุณก็ยังเห็นสิงสาราตายของพวกเรานี่แหละเพราะว่าเราออนข้ามปีกันไปเลย
เห็นไปก่อนเห็นไปก่อน
ให้ทุกคนดูได้ตลอดปีแล้วก็แบบข้ามปีด้วยความสุขและความน่ากลัวและความฮอป
อาจจะเปลี่ยนอาชีพนะปีหน้าเราว่ากัน
เออ
โอเคเอาฝากหน่อยค่ะฝากพวกเราหน่อย
อ๋อแล้วก็ล่าสุดนะครับกำลังจะปล่อยเพลง โอ เอส ที ที่ทุกคนได้ฟังกันไปตามแบบตามงานต่างๆไปแล้วก็คือเพลงภาวนาเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราสองคนเอง
อ่า ครับผม
ก็กำลังจะปล่อยก็ฝากติดตามได้
พรุ่งนี้
ทุกสตรีมมิ่งครับ
โอ้ streaming platform นะครับ
และซีรีส์สิงสาลาตายของพวกเรา
ครับ
เรากำลังจะได้ดูนะครับ อี พี สาม ในวันศุกร์ที่ ศุกร์ที่อาทิตย์หน้าเนี่ย
อาทิตย์หน้า
วันศุกร์หน้า วันศุกร์หน้านะครับ สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ ไอ ชี อี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นจ้ะ
ทีเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ผีไม่มัวก็หาซะนะครับ
เออ หาซะ
สักท่อนสักท่อนเพลงสักท่อน
โอ้โหสักท่อนเลยเหรอ
เออ
<coughs>
<laughs> เอากูร้องอะไรนะเรียกอะไรไม่อะไร
เพียงแค่เธอกับฉันเอาไว้ ไม่มีคนกอดเลยไม่ร้องแล้ว
อ่ะร้องร้องร้องมีอะไร
เออ
เอ้ยจังอะจัง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอฟัง
ครับผม
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ